สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าโพยไหนถูกบ้างนะครับซึ่ง ทุกโพยนะครับเป็นโพยที่แอดมิน save เอาไว้นะครับคือไม่มีอันที่เอา save มาใหม่เลยนะครับเป็นโพยที่ save เอาไว้แล้วนะครับว่ามันถูกจริงๆแล้วมินก็ลบอันที่ผิดออกทั้งหมดเลยนะครับเหลือแต่ที่ถูกแล้วก็อันที่ถูกเนี่ยเราเอามาดูกันนะครับว่าโพยไหนมันถูกบ้างนะครับอันนี้ก็คืออาจจะไม่มีในบางอันที่แอดมินไม่ได้ save นะครับก็คือ จะมีเฉพาะอันที่แอดมิน save นะบางอาจจะมีโพยอื่นที่ถูกแต่ว่าไม่ได้ save นะแต่ว่าเพราะว่า ต้องการยืนยันนะว่ามันโพยพวกนี้เราได้ถูกจริงไม่ได้เอามาแก้ตัวเลขทีหลังนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายอันแก้ตัวเลขทีหลังเนาะ ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่าชุดเดี่ยวบนตัวนี้คือแอดมินอ่านผ่านๆนะครับแล้วก็ ก็เห็นตัวเลขแหละว่าแต่ว่ามินจำไม่ได้หรอกว่าเลขเป็นเลขอะไร <laughs> อ่านผ่านๆแล้วก็คือมันออกมาแล้วงวดนี้มันให้แล้วงวดต่อไปเนี่ยมันให้แล้วงวดต่อไปให้แล้วเดี๋ยวมีในนี้นะครับก็คือตัวชุดเดี่ยวบน 10 S19 เนี่ย S19 เนี่ยโอ้โหแบบ สูตรนี้เข้าเพราะว่าก็คือสูตรนี้เข้านะก็คือเขาให้สูตรมาด้วยเลยนะว่าสูตรนี้เข้านะ ก็คือ945เลยนะ945คือเข้าโต๊ดเลยนะคือเรากลับไปกลับมา6ตลบก็ถูก3ตัวตรงอ่ะเลขกี่ตัวล่ะตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับตัวเดียวชุดเดียวเลยแล้วก็ ให้เท่านี้จริงๆเลยนะครับนี่ก็คืออันที่แอดมิน save เอาไว้ในเครื่องเลยถ้าแอดมินไม่ได้เห็นก่อนนะแอดมินคิดว่าน่าจะคิดว่าเป็นแบบสูตรที่แบบทำสูตรย้อนหลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือสูตรที่เห็นก่อนนะก็คือ save อยู่ในมือถืออยู่แล้วนะฮะ แล้วให้แล้วนะงวดนี้เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันว่างวดต่อไปให้อะไรนะก็คือแบบเป็นอันหนึ่งที่นี่มันเสียดายเหมือนกันครับ945นะแล้วก็คล้ายกับศาสตร์มืดด้วยศาสตร์มืดเนี่ย4กับ7มาตัวหนึ่งแอดมินดันไปเลือก7นะครับไม่งั้นเข้า3ตัวเลยนะเสียดายมากเลยเพราะศาสตร์มืดเป็น ตัวศาสตร์มืดจะเป็นอันนี้นะ ศาสตร์มืดตัวเป็น5เน้นเป็น57 759เนาะ759แต่ว่า ตามสูตรเลขไหลอ่ะ ที่เราคุยกันแล้วว่า4กับ7มาตัวหนึ่งแอดมินดันไปเลือก7 พลาดจริงๆนะถ้าเกิดเลือกเป็น4ก็เข้า3ตัวไปละก็จะแบบโอ้โหได้เยอะอ่ะ เสียดายมากเลยนะดันไปเลือกอันนี้น่าจะกันไว้ด้วยคือเสียดายที่ไม่ได้กันไม่ได้กันไว้จริงๆนะครับคือแบบ เสียดายมากจริงๆแล้วก็แบบหลายๆคนก็ให้ถูกด้วยนะเนี่ยพวกนี้ก็คือให้ถูก3ตัวเลย3ตัวโต๊ะเลยเนี่ย แล้วก็ให้สูตรด้วยนะ แล้วงวดต่อมาเนี่ยให้แล้วด้วยเดี๋ยวดูในคลิปนี้แหละเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมอ่ะแล้วก็อาจารย์ไม้เอกครับหลุดไปงวดเดียวตอนเข้า3งวดปั๊บหลุดงวดเดียวนะครับแล้วงวดนี้เข้าอีกแล้วนะครับ49นะ4994เนาะโอ้โหเข้าแล้วนี่94เลยนี่94เลย2ตัวบนตรงเลยนะครับก็คือโอ้โหแม่นมากๆเลยนะครับผม โพยนี้นะครับโพยนี้ก็ให้49นะครับนี่ก็คือรวมโพยทั้งหมดเลยนะครับที่แอดมิน save เอาไว้นะครับในมือถือนะครับไม่ได้ย้อนหลังเลยไม่ได้ย้อนหลังเลยนี่ เลขธูปตัวนี้ไม่ใช่เลขธูปแม่น้ำหนึ่งไม่ใช่เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์นะครับแต่เป็นเลขธูปที่อยู่ในนิตยสารหวยนะครับที่อยู่ในนิตยสารหวยนั่นเองนะครับผมก็คือเราเข้าบ่อยเข้าเรื่อยๆ อันนี้94เต็มๆเลยบนเต็มๆเลยคือแบบ มันเป็น นิตยสารเนี้ยเป็นช่องเล็กๆของตัวเนี้ยตัวนี้จะอยู่ในช่องเล็กๆของนิตยสารอันนึงนะครับนิตยสารหวยอันนึงนะครับเหมือนกับเรียงเบอร์อ่านความเรียงเบอร์อันนึงแหละช่องเล็กๆแล้วก็คือมันถูกบ่อยเขาก็เลยเอามาแชร์มาลงค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะนี่ของS19 นะก็คือให้มาแล้วจริงๆก็คือแบบตอนแรกมินแบบเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ้าวเรา save ไปในเครื่องอีกโอ้โหยืนยันได้ว่าของจริงแท้แน่นอนนะครับว่า945ถูกจริงๆนะครับสูตรนี้แล้วก็ให้สูตรเนี้ยตอนแรกอาจเป็นสูตรย้อนหลังนะแต่ว่ามันเข้างวดต่องวดนี้มันเข้าเป๊ะเลยงวดก่อนเข้าเป๊ะเลยถ้าซื้อตามแบบเป๊ะ3ตัวโป๊ะเลย เสียดายมากเลย เลขตัวเดียวเสียดายมากๆเลยนี่แบบ งวดนี้เดี๋ยวมีจัดไว้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> 71791นะสูตรนี้นะสูตรนี้คือสูตรที่เข้ามา1 2 3 4อ่ะเข้ามา3งวดแล้วอ่ะคือว่าเป็นสูตรที่เข้า3งวดแล้วคืองวดที่ก่อนเนี้ยคือให้ถูกเป๊ะจริงๆเลยจริงๆเลยแต่งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะแต่ว่ามันเลขขึ้นได้แค่3ตัวน่าตามมากนะ791สวยไหมสวยมากนะสวยมากเข้าตรง ก็จะเข้าถ้าสูตรเนี้ยจริงๆจะเข้าเลขไหล3ชุดที่เราให้กันไว้เนาะ4กับ7มา1ตัวนี้กำลังเริ่มไหลละกำลังเริ่มไหลละ4กับ7มา1ตัวนี่ไหลมาตลอดแล้วนะเริ่มไหลมา4งวดละ3งวด4งวดละแล้วก็0 1 0 1มาตัวนึงเนี่ยไหลมาสัก11งวดแล้วนะถ้ามันจำผิดนะ11งวดละ6กับ9มาตัวนึง6กับ9เนี่ยหลุดแค่งวดเดียวจาก11งวดน่าจะขลายมา10งวดละนะ6กับ9มาตัวนึงเนี่ยคืองวดก่อนเนี่ยงวดก่อนมันเป็น งวดที่ผ่านมาออกเป็น594กับ14เนาะก็คือเลขไหลเข้าหมดเลยนะเป็นงวดที่เลขไหลเข้าหมดเลยถ้าเลขไหลมาประกบกันคือถูกเป๊ะหมดเลยบนล่างเลยบนล่างซ้ายขวา AB start เลยนะครับก็คือเลขไหล0 1มาตัวเอา0มาจับ ก็จะได้เลขไม่กี่ตัวนะ0 1มาตัวนะครับแล้วก็6กับ9มาตัว4กับ7มาตัวเข้าหมดเลยนะครับก็คือ9จับ4ได้เลยนะครับแล้วก็1จับ4ได้อีกโอ้โหเข้าบนล่างเลยก็คือเลขไหลทั้ง3ชุดเข้าหมดเลยนะครับแล้วก็เข้าในชุด2ตัว ด้านล่างด้วยคือมัน เป็นเลข2ตัว94อ่ะเงี้ยถ้าเกิดมันเข้าอยู่ด้านหน้าเนาะถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่ถูกใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันคือถูกเป็นแบบ9กับ4แล้วก็1กับ4เลยก็คือแบบเลขไหลเอามาประกบกันเข้าอีกแล้วนะ เลขไหล4กับ7นี่กำลังเริ่มไหลนะเริ่มไหลละเริ่มไหลละเริ่มไหลต่อมาจากแบบ0กับ1แล้ว11งวดเนาะแล้วก็ ก็คือดูทั้งบนล่างเลยนะแล้วก็69 69เนี่ย10จาก11งวดนะครับก็คือหลุดไปงวดก่อนนั้นอ่ะ เราก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเข้าอีกนะครับผมหลุดไปงวดเดียว ตัว69หลุดไปงวดเดียวแล้วเราก็กลับมาเข้าอีกนะครับอันนี้ก็คือเน้นๆเลยแล้วกันนะครับผมเน้นๆไปเลยนะครับนี้791เน้นๆนะ791เน้นๆเลยให้มาแล้วให้เร็วมากนะครับสูตรมา ตัวนี้นะครับปฏิทินจีนก็ยังแรงต่อเนื่องอยู่นะมี41นะมี41นะ41อยู่นะครับ41ก็คือแบบ จับ2ตัวก็น่าจะได้อะน่าจะได้อะก็ถือว่าเข้าแล้วกันนะ โอ้นี่ของอาจารย์แบบ ประเสริฐจันทพันธ์เข้าอีกแล้วนะครับเข้าอีกแล้วเข้าแบบ นี่14เข้าอีกแล้วนะ14เข้าอีกแล้วเป๊ะเลยนะครับผม14นะเลขไม่กี่ตัวด้วย14ตรงๆด้วยล่างตรงเลยด้วยโอ้โหหลุดไปแค่งวดก่อนงวดเดียวงวดนี้เข้าอีกแล้วก็คือตอนนั้นก็เข้าหลายงวดเหมือนกันนะแล้วก็หลุดงวดก่อนนะงวดก่อนนี่ปราบเซียนหลุดหลายหลายเจ้าเลยแต่งวดนี้เข้าเป๊ะเลยนะครับอ๋อแล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้าเป็นเลขพ.ศ.เกิดของร.10เนาะเพราะว่าเพิ่ง มีพิธีเนาะวันเกิดเนาะวันเกิดของร.10นะครับที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็เอามาออกเลย <laughs> เอามาออกเลยนะครับก็คือเกิดพ.ศ. 2495นะ2495ก็เป็น495นั่นแหละโต๊ดเลยนะครับออกเลยโอ้โหแบบ ถ้าออก59595นี่คงจะแบบคนถูกเยอะมากอันนี้ก็ถูกเยอะมากเหมือนกันนะ เขาแบบออกแบบเคลื่อนนิดนึงแหละเคลื่อนนี้อ๋อนี่ไงนี่เลขมงคลของร.10นะครับผม วันที่28กรกฎาคม2495นะครับ495เข้าโป๊ะเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขทั้งปีนะครับ1ยังไม่มานะครับ14ตอนนี้เหลือ11แล้วก็13แล้วก็15แล้วนะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับผมเรามาดูการด้านไหนถูกอีกบ้างนะครับ เพลิงไหม้นะครับสรีระหลวงปู่แขกนะให้9449นี่คนน่าจะตามเยอะเหมือนกันนะ ชุดนี้ให้41ถูกนะครับผมเอาดูภาพรวมกันแล้วกันอันนี้ก็คืออาจารย์ประเสริฐนะครับอันเดิมนะครับอันนี้แอดมินออกมาแบบคือมีคนโพสต์ตอนที่หวยออกแล้วมีว่าเฮ้ยปลอมแน่ๆแหละปลอมแน่ๆแหละเหมือนก็คืองวดก่อนนี้ก็ถูกด้วยนะงวดก่อนนี้ถูกด้วยนะปลอมแน่ๆแหละปลอมแน่ๆหรือมีก็คิดว่าของปลอมแน่ๆแหละ ต้องกราบขออภัยเจ้าของโพยด้วยจริงๆครับ เซฟอยู่ในเครื่อง <laughs> ดูเซฟเครื่องเป๊ะเลยนะครับ594เป๊ะเลยนะครับคือ เซฟไว้อยู่ในเครื่องเลย <laughs> คือถูกจริงๆให้ถูกจริงๆด้วยนะครับมีเซฟไว้ในเครื่องจริงนะก็คือแบบ594จริงแบบไม่มีการแก้ตัวเลขอะไรเลยนะครับ594จริงๆเลยครับโอ้โหถูกจริงลอตเตอรี่ซันนะให้ถูกจริงเลย594ตรงเลย3ตัวเลย สุดยอดมากโอ้โหแบบถ้าเกิดไม่ได้เห็นว่าเซฟไว้ในเครื่องนะไม่คิดว่าของปลอมแน่ๆนะ เสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกันนะครับหลายเจ้าเสียดายเหมือนกันถูกกันเยอะเหมือนกันวันนี้ถูกแบบหลายเจ้าเลยอ่ะ อันนี้ก็คือควายนำโชคครับมี14นะครับเขามีหลายชุดนะชุดจริงชุดปลอมแต่ชุดนี้ถูกนะครับแล้วก็คอนโซล่าก็มี14ตัวนี้นะครับ14แล้วก็แอปแพนนี่เข้า เป๊ะเลยนะเข้าทั้งแบบ1494เลยนะโอ้โหแบบแน่นแม่นมากเลยนะนี่1494โอ้โหเข้าแบบ ระนัวเลยนะครับเข้าแบบระนัวเลยนะครับผม ของเจฟองเบียร์เนี่ยเข้าในส่วนของเลขธูปนะแต่ว่าเลขตัวหลักไม่เข้าเข้าแต่วิ่ง9อันเนี้ยอันนี้คือ14นะถ้าจับเป็น14ก็โอเคนะครับผมของไก่เจ้าพายุเข้านะครับเข้า14นะครับนี่เข้า14นะครับแล้วก็ พวกนี้ก็เข้าเป็นครบล่างเนี่ยพวกนี้ก็เข้าเป็น ทั้ง14ทั้ง94นะครับผมนี่คือเอามาให้ดูทั้งหมดนะครับแล้วก็มี ครบบนนะครบบนก็มี49อยู่นะครับ49ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ชุดนี้ก็มี94อยู่คือว่ามี94ตัวนี้94เนี่ย0404โอเคนะครับของรัชนกมีโชคนะครับอาจารย์รัชนกมีโชค ของแมงปอนี่แมงปอคือเข้าหลายงวดแต่ของปลอมค่อนข้างเยอะเพราะว่าเข้าต่อเนื่องของปลอมชอบทำออกมานะครับอันนี้ก็คือเข้าที่94กันนะนี่เข้า94นะครับผมเข้า94นะครับผม เข้าสองตัวเนาะ94นะครับผม เดี๋ยวภาพรวมอีกนี่ของแมวตัวงวดนี้คือเปลี่ยนชื่อไงคือแบบ ปกติมันจะตามอยู่นะแต่ว่าคือวันนี้แบบชื่อแบบเฮ้ยทำไมจานแมวอะจานแมวจานแมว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 เป็นจานแมวไปได้แต่ว่าลายมือเหมือนนะครับคือแบบโอ้มี49มันก็สะกิดใจแล้วแหละสี่ตั้งจะมาแล้วแหละเพราะแบบแม่นไงแม่นไงของ <laughs> แม่นวิ่งแม่นวิ่งพอสี่มาเริ่มสะเทือนละ7กับ4มาละแต่นะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงเพราะจัดไปหมดแล้ว <laughs> คือแบบเฮ้ยมันอย่าไปแก้ดิอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้แบบ ก็จัดไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็แบบโอ้โหนี่แบบ94ตัวแรกเลยมันแบบเตะตาเน้นๆมากเลยตอนเนี้ยเพราะว่าแบบ คือมันดัง95ออก94โอ้ออก94จริงๆด้วย เสียดายเหมือนกันนะอ่ะอ๋อนี่ก็คือว่าใบฟ้า495เข้าเต็มเลยนะนี่ใบฟ้านี่โอ้ เหวี่ยงไปนิดเดียวเนี่ยสลับที่นิดเดียวคือเข้าโต๊ดเลยอ่ะเข้าโต๊ดอ่ะใบฟ้านะครับแม่นแม่นนะงวดก่อนก็เข้า2ตัวนะครับของอาจารย์หนึ่งเข้านะครับผม594ตรงๆเลย นี่594ตรงถ้าซื้อจริงๆ 5,000 น่าจะได้กี่บาทเนี่ย 5,000 คูณ900คูณ800 900โอ้โหได้กี่บาทเนาะ โปรนี้แบบโอ้โหอาจารย์หนึ่งคือแม่นจริงนะเข้า3ตัวจริงโอ้ยตรงด้วยไม่ต้องกลับเลยอ่ะ ชอบเข้าแบบตรงอ่ะอาจารย์หนึ่งอ่ะแต่ว่าแบบคือมันแบบชอบหายไปหายไปเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาอีกเงี้ยนะโอ้โห เสียดายเนาะนี่แบบ ถ้าแบบ 5,000 เนี่ย พูดเลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ของจารณพัฒน์นะครับจารณพัฒน์ก็เข้านะจารณพัฒน์ก็นี่เข้าโต๊ดนะครับต่อเนื่องเหมือนเดิมนี่อันนี้ก็เสียดายแมวกันแบบ จานแมวเนี่ย เปลี่ยนชื่ออันนี้ก็เลยแบบเมนนี้เลยอ่ะ ไม่กล้าตามนะ <laughs> ก็ของจริงว่านี่94เข้านะครับผมนี่พวกนี้ก็แม่นนะพวกนี้ก็แน่นนะเป็นแบบเลขธูปอะเลขธูปเนี่ยแล้วก็แบบมันมาอย่างเงี้ยเข้ามาขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ย459โอ้ย3ตัวเลย เสียดายแฮงเสียดายแฮงนะครับเนี่ยอันเนี้ย594อ่ะโอ้โหอันนี้คืออันที่ save ไว้เลยอันที่ save ไว้เลยนะครับ save ไว้ในเครื่องเลยนะครับแบบคือ save ไว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ภาพมันสวยดีนะภาพมันสวยดี <laughs> เก็บไว้ดูว่าแบบเอ้ยมันถูกเข้าหรือเปล่าภาพสวยแล้วเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โห3ตัวเลยนะครับเหมือนกับก่อนหน้านี้ก็เข้า3ตัวด้วยนะ อ่ะสรุปนะครับภาพรวมก็ประมาณนี้มีหลายโพยที่แบบเสียดายมากเลยเสียดายมากหลายๆโพยแบบ3ตัวเสียดายทุกโพยแหละ ที่เป็น3ตัวเสียดายหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ละกันนะครับงวดนี้ที่ให้มาแล้วตามที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เดี๋ยวนะที่เราคุยกันไปแล้วอยู่ไหนแล้วล่ะอ๋อนี่เอาตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้ก่อนละกันวันเน้นๆตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมนี่เลย มีไปจัดไว้ก่อนเลยแหละ เสียดายงวดก่อนแบบเวลาเห็นแบบนี้น่าจะจัดไปเลย <laughs> แบบไม่ต้องคิดอะไรอะซื้อไปเลยอะไรเงี้ยซื้อทิ้งไว้ก่อน <laughs> มันเข้า3ตัวบ่อยเนาะเข้าแบบ3ตัวบ่อย เนี่ย945เนี่ยโอ้ยงวดนี้ให้เราด้วยนะเนี่ย ของแท้เลยของแท้เลยยืนยันได้ของแท้มากเลยเพราะเซฟไปในเครื่องเลย ไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อนะครับ เครื่องเป็นทั้งที่แบบ ต่างกับสามมือนิดเดียวสามมือ7เป็น4แบบ แล้วแบบเป็นไหลอะไหล7กับ4ต้องเลือกตัวหนึ่งอะ โอ้โหเสียดายมากนะครับผม7 791นะ791นะ791นี่เข้าหมดเลยนะ7เข้าสุดไหล4กับ7นะถ้าเกิดมาตัวหนึ่งนะ9 6กับ9เข้าไหลอีกนะครับ1 0กับ1เข้าไหล ถ้าออกอันนี้แบบ เลขไหลจะเข้าอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะ เข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีกเดี๋ยวมาคุยกันเลขไหลอีกทีนึงแล้วกันสุดก็มีไหลก็มี4กับ7มาตัวหนึ่ง9กับ6มาตัวหนึ่งแล้วก็0กับ1มาตัวหนึ่งประมาณนี้นะอันนี้คืองวดก่อนงวดที่ผ่านคือเข้าแบบเต็มๆเลย9 4 1 4เต็มๆนะเลขไหลจับคู่กันเข้าเต็มๆเลยจับคู่ยิงเข้าไม่แค่ไม่กี่ตัวเองนะครับผม อ่ะงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องนะวันนี้ก็เสียดายในหลายโพยนะครับมาลุยกันใหม่งวดหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆกันทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ